กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มากินเมี่ยงหอยแครงพี่น้องโอ้ยไฟก็ได้พี่น้องขอโทษขออภัยด้วยไฟกับบ่ซัดมัวๆ หอยแครง อันนี้คือน้ำจิ้มรสเด็ดของพัชชานะจ๊ะโอ้ย ไม่ต้องจับกล้องส่องก่อนเนาะมันมัวเนาะแนมบ่เห็นเลย
มันมัวๆหรอมันเป็นภาพสะท้อน
เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งกันเท่านี้แหละพี่น้องจ๋ามันมัวมันมัวแฮง <laughs> เนาะภาพมันกับบ่ค่อยชัดเพราะว่ามันเป็นไฟสปอตไลท์นะพี่น้องเจ้าค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้าเมื่อกี้มันคือชัดเนาะ
มันดิ้นไงมันตัวกล้องตัวนี้มันโฟกัส
มันต้องหันไปทางนี้อีกนิดนึงบ่
บ่มีประโยชน์ มันเป็นกล้องโฟกัส
ยึดไว้ลองหันดู หักคอลงหน่อยนึง มากินเลยพี่น้องเจ้าขามันบ่ได้แล้วมันมัวไฟสปอตไลท์ <laughs> จักเห็นซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ขนมจีนเด้อเจ้าค่ะ ไฟกับโอ้ยพี่น้องโอ้ยเมื่อยน้ำไฟอยู่ ค่อยพยายามสิพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงอยู่เด้อพี่น้องเจ้าขา อย่าติกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ทางคุณมันจะง่ายหามาวางบ่
วางลงวางลงวางลง
มากินกันเลยพี่น้องเจ้าขา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเลยภาพกับบ่ซัดบ่ซัดดอก มันมัวนำไฟสปอตไลท์มันต้องเงยสปอตไลท์ขึ้นหน่อยนึงไป เนาะคือตะกี้หันดี
เงยไปใส่อันนี้
เงยคอมันขึ้นเทิงนะ
ว่าไปเอาลงตัวนี้
เอาบ่
เออ บ่ลงบ่ชัดเด้
จัดก่อนพี่น้องมันมัวภาพมันบ่ได้เลยน่ะ
ชัดบ่มัน
เออโอเคเดี๋ยวนี้แหละแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะใครกว่าเมื่อกี้นี่หลายเท่าเลยเนาะ
มันนั่นอะไรอ้าวลง
เออ ดีกว่าเมื่อกี้หลายเท่าเลย ต้องเอาขึ้นอย่างนี้แหละมันมัวเมื่อกี้มันสลัวไปพี่น้องจ๋า หิวข้าวแห้งแล้วจ้าหิวข้าวแห้งแล้ว ใส่สองตัวไปเลยจ้า เมี่ยงหอยแครงยั่วๆมึงน้ำจิ้มคอยสีสันเป็นตะกินบอกพี่น้องจ๋า คอยบ่ได้ต่ำให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องมันฟ้าวมันค้ำมันมืด มันบ่มีผักสลัดเด้อเจ้าหลายๆคนสิถามหาผักสลัดบ่มีจ้ะ
กิโล150
50
ขึ้นมา150มัน บอก
ผักสลัดกิโลละ50แม่ค้าก็เลยไม่ได้เอามาขายพี่น้องจ๋า มีผักคะน้าค่อยกับสุดยอดแล้วพี่น้อง แต่ก่อนไม่เคยรู้นะว่าเมี่ยงกินเมี่ยงปลาทูหรือเมี่ยงหอยแครงต้องกินกับผักคะน้า ไปอยู่กรุงเทพ เขาขายเมี่ยงปลาทูแล้วเขาเอาผักคะน้าใส่น้ำถุงเมี่ยงนะ แซ่บ ส่วนไอเซียนกินอันนี้จ้ะผักอีเลิศจ้ะ ผักคุณเลิศ เอิ้นผักอีเลิศว่าบ่ม่วนอีกแล้วสิวะ
เปลี่ยนได้ปะ
เปลี่ยนได้
มันขวาง
เปลี่ยนเอาไปไว้นู่นเหรอ
อืม มันพ้นพัก
ผักกระถาดเบ้อเร่อเลยจ้า อันนี้ไว้นี่ก็ได้นี่ เออ เจ้าก็นี่ใส่นี่ มันจะได้ง่าย แม่นแหละพี่น้องจ๋า เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นก็เห็น แต่ข้อยกินก็พอเลยเนาะพี่น้อง เมื่อกี้บ่ได้จับกล้องให้เบิ่งรอบอันนี้ก่อนเนาะ เราจะไปตั้งมันจังเห็นค่ะ
ตั้งยาก
จะกินบ่พี่น้อง ว้าย วูบวาบอีกแล้ว แสงวูบวาบก็มา อ๋อ
วูบวาบหรือฟ้าเลี่ยม
ข้อยยังไม่ได้โชว์น้ำจิ้มเขาเลย แซ่บพี่น้อง น้ำจิ้มข้อย สูตรเด็ดน้ำจิ้มถั่วตัดนะจ๊ะ ไหนลองเมี่ยงผักอีเลิศดูซิมันจะเป็นยังไง ไอ้เซียนบอกว่าผักอีเลิศอร่อยว่าซั่น มาเด้อ มากินนำกันพี่น้องจ๋า เมี่ยงหอยแครงยั่วๆ หอยแครงกิโลกว่านะจ๊ะ บ่ได้กินกันนี่ซุมื้อดอกพี่น้อง นานๆ ทีได้กินเทื่อนึงน้อยเนาะ
แม่น
กินอันนี้บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เบิดหลายเด้เนาะ กินเบิดนี่เนาะ ประมาณเท่าไหร่ 200 เนาะ ประมาณ 200 บ่ฮอด 300
ฮอดอยู่ น้ำโค้ก
เออ น้ำโค้กบ่นับเลยเนาะ หมายถึงอันนี้นะ อันนี้ก็ประมาณ 200 หอยแครงก็ 160 ผักขนมจีนก็ประมาณ 230 240 แหละพี่น้อง งบเบิดนี่กะ ดีกว่าไปซื้อเลขเลยเนาะพี่น้องนะ <laughs> ซื้อเลขบ่ถืกบ่ได้กินหยังเลยได้ ก็ไปซื้อเลข แต่ก็อดซื้อบ่ได้คือเก่า เว้าได้คือดอก <laughs> บ่ซื้อแบบคือสิถืกเนาะ อย่าเพิ่งป้อนเข้าปากเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย กินอยู่ว่าพี่น้องฮะ
บ่หลีว เอ้า อายเพิ่น
อายเพิ่นหยังอะ ให้เพิ่นอยากกินเฮาเด้
เพิ่นนั่งหน้ากล้องนี่ก็อายเพิ่นเลยเด้นี่
เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาเลิกๆ เพิ่นก็สิอยากกินนำเฮาเด้
เพิ่นอยู่เมืองนอก
เนี่ย เพิ่นเบิ่ง
เพิ่นที่อยู่เมืองนอกกันบ่ เพิ่นที่อยู่เมืองนอกกันบ่
บ่แล้ว คะน้ากินสดๆ แซ่บ น่ากินบ่เหรอแม่ อ้าปากกว้างๆ อ้าม เอ้า แม่เฒ่าจะว่าจั่งใดอะ ไม่เท่าจะว่าเวลากินข้าวค่อยๆกินกินซ่าๆว่าซั่นไม่เท่าจะว่าจะบ่ได้ยินบ่
อืม
<laughs> กินซ่าๆอย่ากินฟ้าวหลายให้พี่น้องได้เบิ่งนำแน่ว่าซั่น
มันบอกไผมันบ่ได้บอกอ้าย
แล้วก็บอกเฮานี่เด้อ ไม่เท่าเจ้าเป็นผู้จัดการเด้อเจ้าบ่ฮู้บ่อยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ ความอยู่ชลบุรีพุ่นโทรมาบอก ผักอีเลิศก็อร่อย แต่ที่อร่อยจริงๆอ่ะสู้ผักสลัดไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ หอมป้อม แกะยากเหรอ
โอ้บ่ได้กิน เปลี่ยน มันนั่นบ่ยากขนาดนี้ ฝาเป๊ปซี่สิ
ใช่ ไม่รู้อยู่ไหน ลองทำดูซิใน YouTube เขาบอกว่าฝาเป๊ปซี่แกะง่าย
โอ้ยใบน้อย
ซ้อนสองใบสิคะ
เปลือง มีน้อยอยู่
มันมืดพี่น้องที่จริงผักอีเลิศนะมีบ่อึดอยู่หลังเฮือนน่ะวันนี้มันมืดเลยย้านงูย้านเงี้ยวก็เลยบ่พากันไปเอาก็เลยเอาอยู่ข้างเฮือนผักอีเลิศน่ะ ข้อยก็หาก็เคยกินเมี่ยงผักอีเลิศนี่แหละ
อืม ครับ
หาอะไร
อยากได้อย่างนั้น
อืม อืม ขวดบ่ได้ไปให้พ่อเลยวะ
โอ้ย
ฮะ
ลืมไปเหรอ
ขวดแล้วบ่ครบแล้วที่ต้มน่ะ
ว่าไอ้
ฮะ ขวดน้ำโค้กพี่น้องพ่อเพิ่นขายอยู่ข้างถนนนะ แล้วเอามาเพิ่นเอาให้มากินแล้วบ่ได้เอาไปคืนเพิ่นย้านเพิ่นจม <laughs> ใส่เบิ่งนู้ YouTube มันว่าแกะง่ายนะ เออ มันเลิศจริงๆนะ
แต่มันเกาะ
เลิศเลิศเลิศ พี่น้องจ๋าผู้ใดแกะหอยแครงไม่ได้นะคะ นี่
มีการโฆษณาอีก
นี่ นี่ผู้ค้าเฮ็ดมาแล้วง่าย <laughs> ใช้ฝาเป๊ปซี่หรือฝาเบียร์เด้อจ้า ฝาเบียร์จ้างเบียร์สิงก็ได้
บางนี่มันสกปรก
จ้า ขอโทษค่ะ น้ำจิ้มแซ่บอ่ะ
สู่กันนั่นมาได้
อ้าว
อันนี้น้ำตาลหน่อยบ่
ไม่นะ เยอะแล้ว ก็หวานอยู่นะ
มันก็แซ่บอยู่แต่มันหวานบ่ถูกกันนั้น
แต่ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่เนาะ
มาแล้ว
ส้มหลายกับโปรแซมเนาะ ความ เลิศแล่น กินเมี่ยงเนี่ยมันต้องเน้นข้าวปุ้นได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่อิ่มน้อยเนาะ
อืม
เลือกมาก็ยากได้ค่ะเฮาบ่กินข้าวปุ้นนำหลายๆ
ผู้ขาต้องกินหลายผู้ขาเป็นคนกินข้าวหลาย
ผู้ข่าตามเมียแล้วพี่น้อง <laughs> ที่จริงมันบ่ได้ว่าเดี๋ยวนี้ได้
แต่ว่าเดี๋ยวไอ้ต้องกินหลายสิบ่
ผมต้องกินหลายเหรอ ผู้ข่าวนะเมียก็ติดปากแล้วเมียก็ได้
ว่าอันนี้ต้องเบ้าเนาะ
ก็มันสิติดปากพี่น้องจ๋าเพราะว่าผู้ข่าเบิ่งคลิปคนลาวหลายนะ ผู้ข่าเบิ่งในเขาเจ้าแล้วผู้ข่าก็ติดปากเว้ามาเลยแบบนี้ เบิ่งอันช่องเจอำมาลาเนาะบางคนจีฮู้จักบางคนบ่ฮู้จักเจพันลาเนาะ เจสี แล้วก็ เจอย่างว่าอีกคนนึง เพิ่นชื่อเพิ่นบอกแล้ว
คือบ่อย
บ่แม่นบ่แม่น เจพี่จังเนาะเขาเอิ้นเพิ่นอีเฒ่าอีเฒ่าอันหมู่เพิ่นพากันเอิ้นน่ะ คือชื่อบ่ออกแล้วแล้วก็ เบาหมีเบาบอยนะพี่น้องผู้ค้าเบิ่งแต่พวกนั้นหลาย มาก มากคนลาว คำเว้าคำจ๋าเขาเจ้าก็มากนะพี่น้องจ๋า เจ๊เจี๊ยบ พูดออกแล้ว หอมนี่มีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ แต่กินยากมันขึ้นจมูก ที่จริงหอยฮะมื้อนี้เฮาบ่ใส่อันผ้าเบียก็แกะง่ายอยู่หน่อยเนาะ เพราะว่าหอยมันแกะง่ายนะ
ไม่น่าจะง่ายวันนี้จะง่าย
มื้อนี้ก็ง่ายนะ แต่หอยมื้อนี้แซ่บกว่ามื้อนั้นเนาะ หอยสดเนาะ มาลวกพอดีอะ ลวกหอยแครงต้องให้แดงๆจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ต้องให้มันเลือดแดงจังหน่อย ถ้ากินคาเดียวหนึ่ง12-13 นาทีแล้ว น้องจ๋า ว้าย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ยัดเข้าเลยค่ะ
เดี๋ยวจะตั้งค่าให้ใหม่
ดูพี่น้องไอ้ พี่น้องเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะเจ้าค่ะ ผัวยังบ่ตั้งค่าโทรศัพท์อีก ยูทูบเอาลงได้แค่ 15 นาทีพี่น้อง ถ้าเกิดนี่มันลงบ่ได้ ต้องให้สามีตั้งค่าแล้วมื้อแลงเนี่ย ต้องแก้ไขแล้ว มันเร็วโพดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเด้อเจ้าค่ะ ขอบอกขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามที่รับชมเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ปิดไอ้
จังปิดเลย
พูดปานไหว้พระ <laughs>